สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะอันนี้ก็ผมมาอยู่ในป่าพยุงป่าสักป่ายางนาป่าโอ้ยสัมปะปิไม่ป่า เนาะครับเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามื้อนี้ปลูกป่าแล้วจะกินหยังนะครับเนาะของผมปลูกเพื่อเป็นนะครับเนาะอ่าไม่บำนาญนะครับเนาะผมบ่แม่นข้าราชการเนาะแต่เมื่อผมอายุประมาณห้าสิบหกสิบนะครับเนาะไม่ผมก็อยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบปีนะครับเนาะเมื่อนั้นต้นพยุงนะครับเนาะก็จะมีค่าเนาะอ่าต้นสักนะครับก็จะมีค่าต้นละหลักหมื่นนะครับเนาะพยุงถ้าลงแก่นนะครับสามสิบกว่าปีก็อ่าพุ่นละ หลักแสนนะครับแต่ตอนนี้นะครับมียังกินเนาะตอนนี้ก็คือมีดอกกระเจียวนะครับเนาะก็ปลูกอ่าในป่านี่แหละสะสมกันไปในป่านะครับมีดอกกระเจียวนะครับเนาะเพื่อที่จะ อ่าเอาไปลวกจิ้มแก้วนะครับเนาะกะถือฝนนะครับดอกกระเจียวก็ขึ้นนะครับเนาะอ่าปลูกไว้เนาะทิ้งไว้ซื่อๆเนาะถ้าจะกินก็กินนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นผมปลูกป่านี้นะครับเนาะเพื่อที่จะปลูกไผ่นะครับเนาะเป็นอย่างคือจะปลูกไผ่ เพราะว่าเนาะต้นพยุงนะครับต้นสักนะครับปลูกแล้วบ่ได้สามารถเก็บกินได้ภายในหนึ่งปีสองปีแต่ไผ่นะครับเนาะปลูกไปประมาณหนึ่งปีถึงสองปีก็สามารถเก็บกินเก็บดอกเก็บผลแล้วเป็นหยังนะครับผมก็ปลูกไผ่เนาะโอ้ยภาษาต้นไผ่ว่าปลูกคือหยังหลายคือหยังนี่นะครับในป่านะครับเนาะไผ่ในป่านะครับเนาะหลายก็จริงแต่ออกนะครับเนาะ ออกเนาะเฉพาะนะครับเนาะหน้าฝนเนาะอ่าบ่สามารถนะครับเก็บกินหน้าแล้งได้เนาะถ้าบ่ถึกฝนแต่ไผ่ปลูกนะครับเนาะไผ่ที่ผมเรียกปลูกก็คืออ่าเป็นไผ่ อ่าสร้างมนเนาะครับเนาะออกดอกนะครับเนาะออกนอหน้าแล้งได้นะครับเนาะเป็นไผ่อ่า บงหวานนะครับเนาะเพชรน้ำผึ้งเนาะออกนอหน้าแล้งได้นะครับเป็นไผ่สดิ้งนะครับเนาะออกนอหน้าแล้งได้แต่นะครับเนาะคำว่าแต่เด้อ เป็นหยังผมสิปลูกไผ่นะครับเนี่ยเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งผมคือบ่ปลูกเลยนะครับเนาะเป็นหยังต้องปลูกป่าผ่านไปประมาณสามปีสี่ปีนะครับจังมาปลูกนะครับเนาะ เพราะว่านะครับเพราะว่า อ่าพาเขาปลูกตั้งแต่นะครับอ่าต้นไผ่นะครับเนาะเขาก็จะได้กินตั้งแต่ไผ่ยี่สิบ สามสิบปีก็ว่ากันไปแต่ผมเน้นนะครับเนาะก็คือปลูกป่าขึ้นมาก่อนนะครับเนาะให้เป็นป่านะครับเนาะเพื่อผมจะบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันยากแล้วผมจะมีบำนาญชีวิตนะครับเพื่อผมอายุนะครับห้าสิบหกสิบปีต้นไม้ผมก็หลักหลายหมื่นนะครับเนาะพื้นที่นะครับสองไร่ที่ผมปลูกนะครับเนาะต้นไม้เนี่ยนะครับเนาะ อาจจะมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนในสามสิบปีสี่สิบปีข้างหน้านะครับเนาะ มีคนหูบ่มันก็มีคนหูเพราะว่ามันมีคนเฮ็ดไปแล้ว ที่นะครับต้นสักนะครับอ่าประมาณหนึ่งคนโอบประมาณสามสิบปีนะต้นละประมาณ สามหมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่เฮาจัดการแต่ผมจะไปรอสามสิบ สี่สิบปีแล้วให้ต้นสักต้นพยุงผมหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับเนาะโอ้ยไปสิไปรอขนาดนั้นนะครับเนาะคือบ่เฮ็ดนาเนาะคือบ่เฮ็ดนะครับอ้อยคือบ่เฮ็ดมันคือบ่เฮ็ดพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นนะครับเนาะที่มันมีมูลค่ากว่านั้นนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้ในลักษณะแนวคิดคนหรือความคิดคนนะครับเนาะผมก็เลยนะครับเนาะจะปลูกไผ่เนาะเพื่อเป็นรายได้ระหว่างช่องกลางนั่นนะครับเนาะเมื่ออ่าไผ่จะปลูกไผ่เนี่ยแต่ว่าเขาอื่นนะครับไผ่มันจะงำนะครับเนาะไผ่มันจะงำต้นไม้ นะครับเมื่อไผ่นะครับเนาะมันจะงำต้นไม้เนาะเฮานะครับเนาะก็ต้องปลูกไผ่นะครับเนาะหลังต้นไม้ใหญ่แล้วก็คือต้นไม้ท่วมหัวแล้วนะครับเนาะบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกขอแค่ท่วมหัว ไผ่ที่ผมเรียกปลูกก็คือเป็นไผ่อ่าบงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ว่าทนน้ำทนฝนนะครับเนาะแช่น้ำนะครับไผ่ก็ยังออกนะครับเนาะน้ำท่วมเดือนสองเดือนไผ่ก็ยังบ่ตายนะครับหน้าหนาวนะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ผมมีอยู่เนี่ยที่ผมมีพันธุ์อยู่ประมาณแปดปีที่ผมอ่าขยายเองนะครับเนาะตั้งแต่ซื้อมานะครับเนาะขยายเองไปเรื่อยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยผมจะปลูกไผ่เป็นหลักเพื่อที่จะมีรายได้ระหว่าง ช่องนี้นะครับเนาะไปเอาคือบ่เฮ็ดนาผู้อื่นเขาพากันเฮ็ดนานะครับเขานะครับเนาะเขาเปียกเด้อโลละประมาณ สิบห้านะครับเนาะหรือต่ำกว่านั้นนะครับเนาะอ่า ประมาณสิบไปตีกลมๆสิบบาทนะครับเนาะปีหนึ่งเฮ็ดสามเดือนสี่เดือนนะครับได้สิบบาทบัดที่นี่ปีหน้าก็ต้องลงทุนใหม่เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะประมาณสิบกว่าบาทนี่ละว่าไปใส่ดอกปุ๋ยก็เพิ่มนะครับนอกจากสอบละสามร้อยตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีตอนนี้สอบละพันกว่าบาท ก็บ่เห็นเพิ่นรวยไปหนา แค่ได้กินนะครับเนาะบ่แม่นมีกินมีกินก็คือเหลือใส่เหลือจ่ายนะครับเนาะเฮ็ดข้าวแต่ละปีก็แค่ได้กิน ไปมุมๆปีได้ขายใส่เนี่ยนะครับเนาะผมก็เลยว่าโอ้ย ปลูกไผ่ดอกนะครับไผ่สิว่าจังไดก็ซ้ำนะครับเพราะว่าไผ่นี่หน้าแล้งนะครับเนาะ สี่เดือนห้าเดือนเนาะกะยังโลละสี่สิบห้าสิบบาทนะครับขอแค่มีน้ำหดเนาะหน้าฝนนะครับไปยังโลละยี่สิบสามสิบบาทนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบเนี้ยไผ่ก็เลยเป็นทางเลือกสำหรับผมนะครับเนาะผม จะปลูกเนาะไผ่เป็นหลักนะครับแต่ว่า เขาอยากมีรายได้ไผ่แล้วมีบำนาญชีวิตนะครับเนาะผมก็เลยต้องปลูกไม้ป่า พุ่นละจนว่าหกคำว่าไม้ป่าก็คือให้มันเป็นป่า ป่าหยังกะซามป่าซัมปะปิ อ่าต้นหยังที่เกิดมาผมไว้เหมือนขอแค่เป็นไม้ป่าแต่ ไม้ที่ผมปลูกในพื้นที่ผมนี่ส่วนมากจะเป็นพยุงเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นพื้นที่ดอนแต่ว่าเป็นพื้นที่ราบนะครับเนาะปลูกสักบ่ค่อยเหลือนะครับเนาะปลูกพยุงมันเหลือนะครับปลูกต้นแดงก็บ่ค่อยเหลือเนาะปลูกสักก็บ่งามแต่ว่างามเป็นบางหมองเนาะปลูกหลายอยู่ ต้นนะครับแดงเนาะต้นพะยอมต้นตะเคียนต้นยางนานะครับในป่านี่แหละเต็มไปหมดนะครับเนาะเอายี่สิบ สามสิบปีนะครับเนาะเขาตอบแทนผลผลิตก็จังคอยมาจัดการนะครับระหว่างนี้ก็ จัดการไผ่ไปก่อนนะครับเนาะเก็บรายได้จากไผ่เนาะต่อไปนะครับเนาะโลละ ยี่สิบ สามสิบบาทเมื่อเขาแตกเนาะกะว่ากันไปในสลับหนาแรงเนาะครับเนาะกะเป็นแนวทางนะครับว่า ปลูกต้นไม้เราจะกินหยังนะครับเนาะมันก็กินเขาคือสุคนนั่นแหละแต่ว่าระหว่างช่องกลางนะครับประมาณนะครับ กลัวไผ่นะครับเออกลัวนะครับต้นไม้เขาจะได้ผลนะครับยี่สิบ สามสิบปีผู้ใดจะมานอนถาเนาะครับเนาะบ่ได้มีไผ่นอนถาดอกเขาก็ปลูกไผ่นี่แหละนะครับในระหว่างช่องกลางนั้นให้มันเป็นผลผลิตระหว่างทางระหว่างที่เฮ็ดนาไปนำนะครับเนาะเฮ็ดธุรกิจเขาไปพร้อมนะครับเนาะรับจ้างไปก็ว่ากันไปแต่ว่าระหว่างช่องที่ว่าไม้เขาจะใหญ่ ก็จะมีไผ่นะครับเนาะไว้แต่เก็บเกี่ยวเนาะไว้ทา อ่ากินนะครับเนาะเก็บขายเนาะครับในระหว่างช่องกลางอาจะบ่ได้ว่า เฮ้ยจักสิปลูกไปหยังต้นไม้นะครับเนาะผู้ใดที่บ่มีเขาเจ้าก็ว่าจักสิปลูกไปหยังแต่นะครับต้นไม้ก็คือเป็นบำนาญชีวิตผู้ใดมีต้นสักต้นยางนาอายุ สามสี่ ปีนะครับเนาะ สามสี่สิบ ปีนะครับ สามสิบ สี่สิบ ปีนี่นะครับเนาะผู้นั้นละ มีเงินแสนนะครับมีเงินล้านถ้าจะตัดขายถ้ามีนะครับไร่ละ ร้อยก็ต้นนะครับเนาะเขามีจักไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อ่าจังไหนก็มีมูลค่านะครับอ่าปลูกนะครับเนาะจังไหนก็ดีก็เฮ็ดนาเพราะว่าบ่ต้องลงทุนเพิ่มเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนั้นคือจังเขาเจ้าไปยังปลูกยางเนาะไปยังปลูกทุเรียนคือมีเงินหลายก็ชาวอีสานที่ปลูกนาที่ว่ากินข้าวเป็นหลักนะครับเนาะกินข้าว ทุกคาบ แต่ว่าคนที่เฮ็ดนาเป็นหยังคือบ่มีกินเนาะเป็นหยังคืออ่าต้องไปดิ้นรนรับจ้างนะครับบัดเพิ่นปลูกผลไม้ปลูกยางปลูกปาล์มคือมีกินนะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ลงทุนเพิ่มนะครับเนาะราคานะครับที่เพิ่นได้นะครับมันก็ดีกว่าเนาะครับสินค้าของเฮาก็คือเขานะครับราคามันสูงกว่าเนาะผมก็เลยต้องปลูก ต้นไม้นะครับเนาะกับป่าไผ่ไปคู่กัน เนี่ยสำหรับกอนี่นะครับ เป็นกิ่งไผ่นะครับอ่ากิมซุงที่ผมปลูกไว้นะครับเนาะที่ผมช้ำไว้แล้วพอแล้วมาปลูกให้นะครับ ก็ออกนอมาทานะครับเนาะเขาเกิดนะครับหน้าแล้งกับมีนอราคาประมาณ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับโลละสามสิบถึงสี่สิบบาทนะครับมันก็สิบ่ดีกว่าเขาตีนะครับเนาะโลละห้าบาทสิบบาทปุ๋ยก็ต้องใส่เนาะอันนี้ผมปลูก หน้าแล้งก็เก็บเกี่ยวได้นะครับมูลค่าก็สูงแล้วก็บ่ต้องลงทุนเพิ่มเนาะบ่ต้องมาปลูกใหม่บ่ต้องมาไถใหม่บ่ต้องมาหว่านใหม่มาดำใหม่นะครับเนาะมันก็อยู่คู่กับป่าไปนะครับเนาะอยู่กับต้นไม้สักผมไปนะครับเนาะมันจะบ่ดีก็กันบ่นะครับเนาะมันก็เป็นแนวทางเด้อว่า อ่าปลูกไม้ป่าแล้วจะกินอีหยังนะครับเนาะอันนี้เฮาก็จะกินไผ่นะครับในระหว่างช่องกลางที่ไม้ป่าเฮาบ่ทันใหญ่นะครับก็มีหนอนะครับเนาะไผ่กิมซุงนะครับหนอไผ่สร้างมนหนอไผ่ ลวกหวานเออหนอไผ่นะครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งหรือหนอไม้สะดิ่งหนอสามฤดูควบคู่กับป่าที่ผมปลูกไว้นะครับเนาะในพื้นที่สองไร่ก็กว่านี่นะครับเนาะ อ่าต้นไม้นี่หลายนะครับประมาณสี่ห้าร้อยนะครับเนาะปลูกเพื่อเลือกว่าต้นใดมันเหมาะสมกับพื้นที่เฮานะครับเนาะกับมีฝน <laughs> ครับผมสู่ฝนได้บ่เนาะมื้อนี้นะครับเนาะกับฝนตกเรื่อยๆนะครับเนาะ เหตุผลที่ผมปลูกนะครับไม้ป่าก่อนก็คืออ่าผมจะปลูกไผ่นี่ละแต่ว่าเฮานะครับ เขาว่าปลูกไผ่เลยเขาจะว่าเป็นบ้าติหน้าดีๆนะครับเนาะคือบ่ปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับหน้าผมดีๆนะครับเนาะ เปียงก็บ่ปลูกพืชเศรษฐกิจน้ำก็มีเอียงก็มีนะครับเนาะปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่น มันต้องลงนะครับเนาะมันต้องลงทุนเพิ่มแต่ถ้าผมปลูกต้นไม้แต่ถ้าผมปลูกไม้ป่านะครับเนาะลงทุนเทีเดียวหลังจากนั้นเขาก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังจากนั้นเขาก็มานะครับเนาะ อ่าหาวิธีนะครับเพิ่มมูลค่าในป่าของเขานะครับเนาะเพิ่มมูลค่าใน กิ่งไผ่และต้นไผ่เขานะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นว่า ระวางนะครับปลูกป่าเขาจะกินอีหยังนะครับเนาะฝนตกแล้วนะครับเนาะ มันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนี่ยจะฝนตกนะครับเนาะต้นไม้ก็มีแต่งามไปหนาไผ่ก็มีแต่งามไปหนานะครับเนาะบ่ต้องไปไถ บ่ต้องไปดำบ่ต้องไปเก็บเกี่ยวนะครับเนาะบ่ต้องไปสามเดือนเริ่มต้นใหม่บ่ต้องไปสี่เดือนเริ่มต้นใหม่บ่ต้องไปรอบปีเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะเพราะว่าเริ่มต้นมื้อนี้ นี่ละอีกหนึ่งปีสองปีนะครับเนาะก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยส่วนไม้ป่าไม้บำนาญเนาะก็แล้วแต่จะได้กินยามใดแล้วแต่จะแย่ยามใดนะก็ปลูกทิ้งไว้ถ้า ผมปลูกตั้งแต่ไผ่นะครับเนาะผมก็มีตั้งแต่ไผ่นะครับเนาะก็เก็บเกี่ยวนะครับกินไปรอบปีไปซื่อๆนะครับมีกินรอบปีไปซื่อๆนะครับเนาะแต่ถ้าผมมีไผ่แล้วก็มีไม้ป่าเนาะผมนะครับเนาะก็เก็บเกี่ยวไผ่รอบปีกินไปโลละยี่สิบ สามสิบบาทขายแน่แจกแน่นะครับเนาะอ่าแล้วก็สามสิบ สี่สิบปีผมก็มีไม้ป่าไม้พยุงยางนาไม้หยังก็ซ้ำที่ว่าอ่าแพงๆนะครับก็ปลูกทิ้งไว้นะครับสามสิบ สี่สิบปีอ่าผู้ใดสีมาล้อถ่านะครับไม้อยู่หันเขาก็มีนะครับพืชเศรษฐกิจคือไผ่ที่จะเฮ็ดให้นะครับเนาะอ่าเฮากินระหว่างทางที่ จะรอต้นไม้ใหญ่นะครับรอที่เฮาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะในต้นไม้นั้นผมอาจจะบ่ได้ตัดไม้กินนะครับเนาะผมอาจจะปลูกให้ลูกให้หลานนะครับเนาะแต่ว่านะครับผมสิปลูกป่าเลยซื่อๆได้บ่ได้มันมีคนเฮ็ดมาแล้วปลูกป่าเลยแต่เป็นหยังผมต้องปลูกป่าซื่อๆนะครับเนาะระวังนะครับต้นไม้ใหญ่น่ะผมคือบ่หาพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นมาใส่อันนั้นมันคือเป็นแนวทางนะครับเนาะผมก็เลยเลือกไผ่ที่จะปลูกแต่ว่าไผ่ที่จะปลูกเนี่ยนะครับเนาะถ้าเฮาปลูกเลยต้นไม้มันสิบ่ใหญ่นะครับเนาะเฮาก็เลยต้องปลูกต้นไม้ก่อนนะครับเนาะสามปีสี่ปีก็ว่ากันไปหรือหนึ่งถึงสองปี เฮาค่อยมาปลูกไผ่นะครับในร่องกลางต้นไม้เนาะอันใดต้นไม้มันเชียงโอ้ยผมปลูกหลายต้นอยู่แล้วครับเฮาก็ตัดออกเพื่อให้ไผ่เฮาใหญ่นะครับเนาะแต่ว่าก็เหลือยึกแล้วนะครับแม่นสิแต่งจังใดนะครับเนาะต้นไม้ก็ นะครับเนาะเหลือหลายเนาะครับเนาะมันก็เป็นแนวทางนะครับในการปลูกนะครับปลูกป่าแล้วสิกินอีหยังปลูกต้นไม้แล้วสิกินอีหยังจำไว้เด้อนะครับคำบอกผม เฮาบ่แม่นข้าราชการนะครับเนาะแต่ว่าเฮามีพื้นที่นะครับของพ่อแม่ของบุญพบุรุษที่เฮามีเฮาจะรักษาพื้นที่นะครับนั่นไว้ได้นะครับนะถ้าเฮ็ดเกษตรอย่างเก่าเนาะเฮ็ดพืชอย่างเก่านะครับเนาะจังไดก็เป็นของธกสจังไดก็เป็นของนายทุนแน่นอนเพราะว่ามันเป็น อ่าพืชล้มลุกนะครับเนาะแต่ถ้าเฮามีป่า โอกาสที่เฮาจะ ตัดต้นไม้กินก่อนจะขายทีนะครับเนาะมันมีแน่นอนนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับมือใหม่ที่สนใจอยากจะปลูกป่าหรือคนที่นะผ่านมาเห็นคลิปนี้ว่าปลูกป่าแล้วจะกินอีหยังก็เอาเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะฝนเริ่มแห้งแล้วเนาะเริ่มสู่ฝนบ่ได้แล้วนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ